ดาวดำโดยจอมมารน้อย แม้เผด็จการจะอ้างปราบโกงเป็นเหตุยึดอำนาจแต่หลายสิบปีที่ผ่านมาพิสูจน์ชัดว่าคำพูดเหล่านั้นไร้น้ำหนัก ปัญหาคอร์รัปชันยังฝังรากลึก ไม่ว่าจะในรัฐบาลทหารหรือหน่วยงานรัฐ การเสียชีวิตของพลเอกสุจินดาผู้นำรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ผู้เคยสัญญาจะขจัดโกงแต่ก็ล้มเหลวเป็นเพียงภาพสะท้อนหนึ่ง ส่วนความขัดแย้งภายในพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งมีพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ก่อตั้งยิ่งชี้ชัดว่าผลประโยชน์แฝงในอำนาจยังคงอยู่ ข่าวเงินสด สิบสอง ล้านในกล่องขยะที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคนทำงานให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนหลายแห่งยิ่งตอกย้ำว่าการโกงยังดำเนินอยู่เงียบๆท่ามกลางกลไกควบคุมที่ไร้พลัง ข้อเสนออย่างการยกเลิกธนบัตรใบใหญ่แม้เจ็บปวดทางเศรษฐกิจแต่ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่วิธีที่จะเขย่าระบบโกงได้จริงหากผู้มีอำนาจกล้าพอ แต่อย่างที่จอมมารน้อยได้แสดงความเห็นไว้ นักการเมืองข้าราชการทหารตำรวจหรือทุนใหญ่ล้วนมีส่วนได้ส่วนเสียในระบบนี้การเปลี่ยนแปลงจึงไม่เคยเกิดขึ้นจริง สุดท้ายคนธรรมดายังเป็นเหยื่อถูกใช้เป็นเครื่องมือในเกมอำนาจ ด้วยความหวังเลือนรางว่าประเทศไทยจะปลอดโกงได้ในสักวัน ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ